สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพามาเล่น Shopee Candy ด่านที่ 721 นะครับผม ด่านนี้ความต้องการ 23 บล็อกใสกับ 32 พิซซ่านะครับให้มา 23 move มาดูกัน ถึงขนาดต้องเรียงลูกกวาดใหม่เลยนะครับ เรียงลูกกวาดใหม่หนึ่งครั้งก็จะได้ ระเบิดมาหนึ่งลูกชอบจัง จรวดจงมากงจักรหลากสีมา เก็บไว้ก่อนนะครับกงจักรหลากสี กงจักรหลากสีอีกหนึ่งลูก เก็บครับสีชมพู จัดมา
สุดๆไปเลยอะ เลิศอะ เหลือเชื่อ
เหลือพิซซ่าแค่หนึ่งลูกนะครับ เรียบร้อย
ดีงาม
เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับด่านนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ